นี่
นี่เราบอก
เบียร์
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุก ๆ คนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะ อ่าสามคนเลยก็มีเบสแล้วก็น้องเบสนะครับผม
ก็สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้กลับมายังบึงผีโพงอีกครั้งนะก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้กลับมาหลายวันละก็วันนี้ที่เรากลับมาเนี่ยคือเราเนี่ยตั้งใจจะเอาของที่พี่พี่ FC เนี่ยส่งมาให้นะ
นี่เลยทุกคน
นี่ใหญ่มากทุกคนเออเออไม่ใช่ละ
อ้าวพี่ตังหนักมากเลย เอาเหรอนี่นะครับ
นี่เราเนี่ยอ่าเราเนี่ยกลับมาเอาของเนี่ยที่พี่ FC ส่งมาให้น้องนะ
ใช่โห
ก็คือเอามาทั้งลังเลยยกมาอย่างนี้เลย
กล่องใหญ่มากเลยทุกทุกคน
ใช่
แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะนะครับจะให้น้องแกะดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ
ใช่ ก็อ่ามีไม่แน่ใจน่าจะมีพวกเพราะผมไอ้เสื้อผ้านี่แหละ
พวกเสื้อผงเสื้อผ้าน่าจะมีของกินนะเราเราเองก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผม
ใช่ครับผม อ่า จริง ๆ พี่เปิดไปหน่อยแล้วเพราะไอ้ที่เทปมันหลุดไงเทปมันหลุดพี่เปิดไปหน่อยนึงแต่ติดใหม่ให้ละ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า อ่าแล้วกลับมารอบนี้เราจะเจอน้องหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้กลับมาหลายวันละ
ใช่
ไม่รู้ว่าน้องสบายดีหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือไม่ใช่แค่น้องเดียว แล้วก็พ่อน้องด้วย คือเราไม่เจอมานานมากละ
ใช่ครับ
อืม ก็วันนี้แหละโอเค เราถือโอกาส อ่าถือโอกาสวันนี้เราก็เลยกลับมากันสามคนเลย เพื่อที่ว่าจะเอาของเนี่ย มาให้น้อง
ใช่
โอเค ถ้าพร้อมเลยเรา
ไปกันโลด
เข้าเข้าไปเลยดีกว่า
นี่เลยนะทุกคน
เดินทางเข้าไปเลยครับทุกคน
โห เราไม่ได้มานานน้ำเนี่ยก็ยังอยู่
เดินนะ
เหมือนเดิมนะครับผม
น้ำก็ยังเหมือนเดิมน้ำเต็มนะครับทุกคน
น้ำยังไม่ลดเลย
น้ำอาจจะลดไปนิดนึงนะครับ นี่คือน้ำ
เรามาเนี่ยก็ช่วงเย็นแล้วนะ
ใช่เริ่มเย็นแล้ว
ก็ประมาณหกโมงแล้วทุกคน
ห้าโมงหกโมง
ก็ต้องมา มาประมาณนี้นะ
น้ำโมงหกโมง
ผมว่าน่าจะน้องน่าจะอยู่นะมาประมาณเนี้ยเวลาเนี้ย
ใช่ครับ
ไปประมาณ
พอน้องก็น่าจะลงมาหากิน
ก็ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อวานนะครับทุกคน
เราอยากจะเข้าไปหาพ่อ เอ้ย ไม่ใช่พ่อสิ แม่นะ แม่น้องมอสมากเลยอะ
แต่ไม่รู้เขาเขาไม่ยอมให้เราเข้าไปด้วยนะ
ก็
ใช่
ไปเดินไปดูข้างล่างที่วันนั้นแหละที่พี่มาวันนั้นเจอเนี่ยน้องอะหากินเอออะลงมาเด็ดผักแถวนั้นแหละเอ้ารองเท้า
นี่เลยผมเนี่ยต้องถือ
ค่อนข้างจะลื่นมากนะครับ
ผมไม่ต้องถือกล้องให้พี่ตังนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันใหญ่นะ
ก็วันนั้นเออพี่เจอวันนั้นแหละที่น้องเนี่ยเจอฝั่งนู้นอะน้องเขาเลยลงมาเด็ดผักนะแล้วก็รอบที่แล้วที่มามาคนมาคนเดียวบ้างตอนนั้นอะอ่า น้องเขากำลังหาหอยแล้วก็คือ
หาหอยให้แม่ใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ยเอาของอ่าเพราะผมที่พี่ FC ให้เนี่ยอ่ามาให้น้องแล้วก็น้องก็เลยให้ผักอ่ะพี่เนี่ยมาอ่าให้ผักพี่นะเหมือนว่าน้องไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยอะไรนะก็เลยให้ผักอ่าผักบุ้งนะให้ผมเนี่ยเอากลับไปกินที่บ้านนะตอนนั้นผมสงสารน้องก็เลย
อืม
คืนน้องไปนะก็ได้หอยมาเยอะพอสมควรเลยแต่แต่นี่น้องน่าจะไม่อยู่นะเพราะในบึงยังไม่เจออะไรเลย
ใช่
ไม่เจอเลยมาเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าไม่รู้ไม่รู้น้องอยู่ป่ะ
ดู
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับผม
สวยมากเลยทุกคนบรรยากาศยามเย็น
อุ๊ยเห็นไหมติดหัวกล่องใหญ่มาก
กองใหญ่จริง
ก็ต้องขอบคุณที่ที่ที่เรียกว่าที่ส่งของมาให้
ใช่ต้องขอบคุณพี่พี่ FC นะที่ส่งของมาให้นะ
พี่น้องมอสนะ
เราก็จะเอาไปให้พี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่นะเขานะ
แต่ตอนนี้เขายังยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเด็ก
อืม
มีอยู่อำเภอไหนอะ
รีบอะ
เรียนเจอนะ
อืมไปเดี๋ยวลองเข้าไปหาดูพ่อเขาก่อนเผื่อพ่อเขาอาจจะนอน อยู่แถวนู้นก็ได้นะ ที่เราเคยเจอนะทุกคน
ตั้งแต่เราไม่เจอพ่อมานานแล้วนะ
นานแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ตอนนั้นผมมาหาพี่ชายน้องมอสก็ไม่เจอนะ
อืม
น้องมอสพามาดูก็ไม่เจอนะ
เขาไม่สบายหรือเปล่ามันมั่นใจนะ
เขาหายไปนานมากแล้ว
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าว่า เขาไปอยู่ที่ไหน
พี่อ้วนเลย
ก็เขาตั้งแต่ว่าเรา
อะไรด้วย
นั่นแหละ
มารอบก็ไม่เจอเลย
ส่วนมากแล้วเราปกติเมื่อก่อนเราเจอบ่อยมากนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเขาอ่าไม่อยากเจอเราหรือเปล่าหรือว่า อ่า ไม่อยากให้ลูกเขาเนี่ยเจอเขาหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจนะ
ใช่
เขาก็เลยไม่ค่อยปรากฏตัวให้เราเห็นเท่าไหร่นะดูข้างในไหมของวางนี่ก่อนปะ
มันระวังโจรหายดิ
เออยกยกไปดีกว่า
เพราะว่าตอน น่ากลัวนะมีโจรด้วย
เดี๋ยวแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียวก็หาย
ถ้าหายขึ้นมานี่
โดนด่า
ร้องไห้เลยนะ
โดนด่าแล้วเดี๋ยวหายแน่เลย
พี่เดี๋ยวพี่ FC อุตส่าห์ส่งมาให้
มันจะมีเยอะไหมจ้า
หืม
อืม
ไปทุกคน
โจ้เออ
อันนี้น่าจะเป็นเสียงนกเอ็นซียักษ์
นกอีซียักษ์ที่ไหนนกอีแซว
ถ้าจำไม่ผิดอะ ใช่เหรอ
โอ้โหนกอีแซวหางบัว
โจ้
ลุงจอลุงจอครับ วันวันนี้นะครับ ผมมาหานะลุงจอ
หมอเราเนี่ยน่าจะไม่ได้ให้ถ้าเจอลุงเขาน่าจะไม่ให้เสื้อผ้าเขามั้งเราเคยให้เสื้อผ้าเขาไปนะแต่ว่าเขาเหมือนเขาไม่อยากใส่อะ
เขาน่าจะไม่ชินนะพี่ตักเอ้ย
ไม่ชินใช่เหมือนน้องมอสนั่นแหละแรกๆเขาไม่ชินเลยนะน้องมอสแรกๆคือเขาไม่ใส่เสื้อเลยนะ
อืม
เดินทอดเสื้อทั้งวันเลย
ลุงเขาให้เสื้อผ้าเราเคยให้เสื้อผ้าไปแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใส่นะก็คือให้ไปก็เหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ
อืม
คือไม่ใส่เดี๋ยวปะมันโจ
ไม่เจอ ไปเราเข้าไปหาพี่ชายน้องมอสเลยดีกว่า
ไปเลย
เพราะวันนี้เราตั้งใจจะมาหาพี่ชายน้องมอสไง เอาของมาให้
เราเดินทางเข้าไปหาพี่ชายน้องมอสเลยนะทุกคน
ป่านี้พอกลางคืนมันน่ากลัวนะ
น่ากลัวดิพี่ตั๊ก
กลางคืนมันมืดแบบลองทุกคนลองคิดสภาพทุกคนนะลองเข้ามาในป่าแล้วแบบไม่มีอะไรเลยนะไฟฉายก็ไม่มีอะคือมองซ้ายมองขวามืดตึ๊บเลยอะ
มองข้างไหนก็มีแต่ความมืดนะ
อืมผมมาเวลามาบึ้งพี่พงษ์เวลาผมต้องต้องพาใครมาด้วยนะ ผมเนี่ยไม่กล้ามาคนเดียวนะก็คือแบบเสียวหลังว่าบเลยอะน่ากลัวมาก ไม่กล้ามาคนเดียว
เอาว่าอ่าแบตเทือนอะไรยุงกัดโคตรคันเลย
ยุงเยอะมากครับทุกคน ยุงนี่
มันกัดนะทุกคน จะเกาก็เกาไม่ได้
ยุงนี่สุดยอดมากเลยกัดยอดเลยพ่อเมย์ยังโดนกัดนะครับ แต่ว่าก็ต้องทนนะครับ
เอาว่า โอ้คนแล้วครับเดี๋ยวเรามานั่งรอตรงนี้ดีกว่าไหมนั่งรอตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะยังไม่ออกมาหรอก แต่ว่าได้ยินเสียงเราเราแล้วแหละ เราก็ตะโกนเรียกนะ
เดี๋ยว
คว้า
เราเรียกบ่อยอะโอ้หนักมากเลย
เออคว้าโจยังเครื่องทางเครื่องเด้อ
ผมว่า
ก่อไฟไหมระหว่างรอน้องนะก่อไฟดีกว่าพี่ตั๊ก
ก่อไฟใช่ไหม
อืม
ไปจับไป
ได้ มาเดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อไฟดีกว่า
มาทุกคนระหว่างรอน้องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ
เพื่อนเบสก่อนเลยเดี๋ยวถือกล้องให้มา
เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าต้องรอน้องเนี่ยมืดอ่านานหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก่อไฟรอน้องดีกว่า
ยุงเยอะไงพี่
ไม่ยางไม่มีด้วยนะทุกคนยางไม่ได้เอามาไม่ก็มียางหรอ
ใช่ มียางปะกระเป๋าอ๋อไม่มีกระเป๋ามีก็ไม่มีนี่ก็มีข้าวสารที่เอามาให้น้องนะผมก็ไม่มีน่าจะไม่มียางกันมั้งมีแค่ข้าวสารที่เอามาให้น้องด้วยเดี๋ยวขอดูก่อน
ยุงเยอะมากเลยยุงร้องอื้ออื้ออื้อ
มีแค่ถุงอะน่าจะจุดได้อยู่แหละ
ยุงมันหัวเราะเหรอ
กำลังจุดเลยจ่ออยู่ใช่ไหมเบสนะเจ๊ยุงนี่ต้องบอกพี่นะโคนาดา
นี่อ่ะ ก็เดี๋ยวเรา
เอาเอากิ่งเล็กๆเพื่อน
ก็เราไม่รู้ว่าเราต้องรอน้องเนี่ยนานหรือเปล่านะ เราก็เลยจะก่อไฟ
เพื่อที่จะไล่ยุง
รอน้องดีกว่า ใช่
แต่ว่ายุงเนี่ยบอกเลยนะ เยอะเยอะโคตรโคตรโคตรเยอะเลยนะครับพี่พี FC กิ่งเล็กๆอะใส่ใส่ใส่เข้าไปเด็ก
มันเบียดไงโดนฝนโอเค
เมื่อคืนฝนตกไหม
ได้ปะ
มันจะได้อยู่ว่า ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมา รอตอนก่อไฟเสร็จกันเลยดีกว่าครับผม
ก่อไฟกันนะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตก่อไฟก่อนนะวะไฟเหมือนจะดับนะ อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ
นี่เลยนะทุกคน
ติดดีมากทุกคน
ไฟก็ไม่ติด
ไฟนี้มันล่องหนนะครับพี่ๆแต่ว่ามันอุ่นมากเลยนะพี่
เราก่อ อุ่นมา เราก่อมาครึ่ง
พี่สังเกตดูนะควันเนี่ยมันสามารถไล่ยุงได้เลยนะ
เราก่อมาครึ่งชั่วโมงนะจนเราต้องเอากระดาษล้างของ PFC เนี่ย มามาก่อนะแต่ก็
นี่เลยนะทุกคน
ขนาดหลังโดนตัดไปแล้ว
ไม่ติดนะ
ไม่อยากจะเชื่อในสายตาว่าไฟมันจะสว่างขนาดนี้
ใช่
สายตามากเลยทุกคนปิดตา นี่เลยทุกคน
ตอนนี้ก็
ไฟมันไม่ติดนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะฝนตกนะครับ
ฝนตกนะใช่เมื่อคืนที่บ้านฝนตก
มันทำให้แบบฟืนเนี่ย ชื้นเปียกไปเลยอะ
ใช่
อีกอย่างเราก็ไม่ได้เตรียมขี้ยางมาเลยนะ
ตอนนี้ก็หกโมงกว่านะ เรารอมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเราก่อไฟนั่งก่อไฟประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ใช่ทุกคนดูดิ มืด
ได้ยินปะเฮ้ยว้า
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
ตอนนี้น้องมาแล้วนะ
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ไม่ผมดูฝั่งนี้กันสะพายกระเป๋าก่อนกระเป๋าเราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
น้องมาแล้วใช่ปะเฮ้ยใช่ปะเฮ้ยใครวะนะ
มันมืดแล้ว
เฮ้ยใช่น้องเปล่า
ใช่
ไม่ทำไมคุ้มหัวกันนะใครวะ
เราเดินมามีใต้ฮะ มีแต่นะไม่แต่นะแต่
เฮ้ยใช่น้องเอ้ยอ๋อน้องดูเฮ้ยโอ้น้องหนาว
โอ้นี่เสื้อที่
เสื้อที่จินดาน่าจะเป็นจินดามาให้ปะ
พี่ดาวมาให้ด้วย
อุ่นรอเลย
พี่ FC ดูเลยนะรอเลยกระเทยบอก
โอ้ดูดิ โอ้น้องใส่เสื้อนะทุกทีน้องจะใส่เสื้ออ่าเก่าๆธรรมดาธรรมดานะ
โอ้ยเสื้อสวยๆงามๆตึงๆเลยทุกคนอุ่นแน่
นี่คนอะไรพวกโอมาล่ะ
Uma
อ๋อน้องสบผมถามว่าน้องสบายดีเปล่าน้องบอกน้องสบายดีนะ
เอามีอะ
จริงๆน้องมีไหมอะ
เอามีไหมอะเปิด
อ๋ออ๋อ
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยละกันนะทุกคนเพราะว่ามันมืดละ
แล้วนี่เยอะอยู่
ถามว่าน้องกินข้าวน้องบอกน้องกินข้าวไว้นะก็น้องมีนี่อะไรพวกผมถามน้องกินข้าว
เดี๋ยวมีได้เยอะได้ครู่ละ
อ๋อน้องบอกว่ากินข้าวกับปลากับ
ดีโพเนี่ย
ปลาแล้วว่าหอยนะอ๋อเปิ้ลแต่นะอองเลย
หอยนะพี่พี่
ดีมูละ
โอ
ไม่ใช่
้
แม่ทำให้กินด้วย
แม่ทำให้กินนะ ก็คือเขาจับหอยมาได้ก็คือ แม่เขาทำให้กิน
โอ้ยนครนะเบิร์นั่นแหละ
อะไร
โหขาน้องไปแหละพี่ตั๊ก
โอ้
เบอร์ละ
พงคู
โลนะเออรู้นะ
อ๋อ
เป็นแผลนะครับ
เป็นแผลเลยนะ
น้องโดนหินนะ เป็นแผลเลย
โอ้ยเชื้อเชีย
เชื่อกันเลย
อืม
โอ้ยเยอะแหละนะแต่
แล้วแล้วเนี่ยก็ชวนหน่อยเชอะ
โยนกูโปรกูโปรแค่สายเนอะ
ก็ใช่ก็เราบอกน้องว่าอ่ามีพี่ FC ส่งของมาให้นะ
โยโยนโยว่าโย
โยคุวะไปดูอะโอ้เนี่ยงู
นี่ละมั้ง
เบียร์
นี่
นี่นะ
นี่เสื้อกันหนาวนะทุกคนเมื่อลองคุย
ได้นะ
น้องใส่ได้นะ
เมียใจอะ
อืมใจอะ
น้องบอกน้องชอบนะมีไม่ได้มีตัวเดียวทุกคน
ยี่ละ เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
พี่ชาวส่งมาให้นี่
มีหลายตัวเลยนะ ข้างในนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
เยอะเลย เดี๋ยวเพิ่งขอดูก่อนผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนี่อันนี้ก็นี่อะไรกางเกงเหรอมันจะมีกางเกงไหมทุกคน
เขาห่มด้วยปะ
ผ้าห่มใช่ปะอ๋อนี่ไม่ใช่อ๋อนี่เขาบอกไว้อันนั้นจะเป็นอ่าไม่ใช่มุ้งอ่า
มุ้งเหรอ
เป็นถุงนอนทุกคน
อ๋อ
เป็นถุงนอนนะก็น่าจะไว้นอนกับพื้นนะ
เยเชื่อ
นี่ใช่ละ
ไว้นอนกับพื้น นี่เป็นถุงนอนทุกคนอู้ขอบคุณพี่มากครับส่งมาให้เนาะ
โอ้ขอบคุณพี่พี่ FC มากๆเลยนะครับที่ส่งของมาให้น้องนะครับ
ครับผม อ่า
เยอะวะ
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับพี่พี่
อยู่กินอะไร
เอ่อฉลองไม่ว่า
ๆลองไม่เดินนะขวา
อ๋อ
ไม่เดาคนไม่เสียน้อูแต้วมาเนอะไม่ไม่ลองอูไทยนะ
อ๋อ
น้ำมือน้ำมือน้ำมูน้ำมือน้ำมู
ดูอีกข้างในมีอะไรบ้างพี่ตั๊กดูอีกดิ
นี่ก็จะเป็นอ่ามีดนะทุกคน
นี่เท่าไหร่
เปิดได้ปะลองเปิดดูดิ
ใช่ปะ เวียงอะ
เวียงเลย
เวียงกี่แหละ
เปิดได้ไหมพี่ตั๊กไปให้น้องดูดิ
นี่อู๋อะโอเคถ้าไป
ถือดิเพื่อน ยุงกัดคอยแล้ว ลองเปิดเลยพี่ตั๊ก
ชักมาบาดมือ
โอ๊ย
อย่าเชื่อ นี่เลยทุกคนมีดนะ
อ่า
รับประกัน
ไม่เสียครับไม่กล้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคมมากเลยนะ
อายุเบียร์
ก็นะพี่คนนั้นจะส่งมาให้อ่าอะไรนะ
อย่าเชื่อ ให้น้อง
ให้น้องป้องกันตัวนะ ก็คืออยู่ในป่าเนี่ยอ่ะไว้หาอาหารอะไรอย่างงี้นะ
อืมเก็บไว้ อืม
อยู่เนาะอาเบนะเมื่อแล้วซะ
อืม
อืม ไว้น้องก็อ่า
จะจบบ่มาเจ็บอ่ะ
ไว้ที่เดียวผม
น้องแจก็
อย่ามัวท้องเราเลยอย่าแต่งชูไกละ
มีอะไรอีก
ดูตา
นี่นะมุ้ง
อันนี้มุ้งนะ
นี่ก็มุ้งนะทุกคนนี่
อย่าเชยเด้อ
นี่ก็เป็นมุ้งนะที่อ่าน้องอยู่ในป่ายุงเยอะก็คือ
ใช่ ดูน้องดีใจจนตัวสั่นเลยนะ
อ่า
ดูดีน้องดีใจ
มันใจว่า
นะ
ฮะ
มันใจอ่ะ
จ๊ะเฮีย
จ้า
โอ้โห
มันคิดอะไรอยู่อ่ะ
น้องชอบ น้องชอบ
นี่นะใจเลยอ่ะ
ฮะ
ที่ไหนเกีย
อืม
ที่ไหนอ่ะที่นั้นทำไม
อืมน้องเหมือนเตี้ยก็
นะ
น้องดีใจ
น้องบอกน้องชอบนะ
ในมีป่ะพี่ตาลองดูข้างในไม่มีอะไร
นี่แหละแล้ว
เราเองก็ยังไม่ได้เปิดดูเลย
ก็ที่เอาไว้เป็นเสื้อผ้านะทุกคน
อืม ก็เนี่ย
อืม
ก็
ให้น้องเขาเลย
ให้น้องเลยนะ
เพราะว่ามือแล้วนะพี่พี่
เอ้ยเดี๋ยว มือละเดี๋ยวให้อ่าน้องเขาเขาวาดเป็นหรอวะวาดดีเป็นปะ
เนี่ยบอกบอกวะ
น้องเบิร์ดตีอะ
เบอร์อะไร
เออเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
มา
เบอร์
ขอบคุณพี่เขาเลยนะ
สัปดาห์ดูก็หรอวะ
Ayo.
เออเบิร์ดเลยชับลาเออชับลา
Sebelah.
เออชับลาแบบขอบคุณนะ
ใช่ครับน้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ใช่
น้องก็พูดไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
ก็โอเคทุกคน
โห ต้องขอบคุณแทน
ถือว่า
น้องอ่าพี่ชายน้องมอสด้วยนะที่ส่งมาให้ของ
เฮ้ยเรื่อง เราเอาของมาให้แล้วเดี๋ยว ขอเข้าไปหาแมว
เออเลยน้องขนมหมูสีเขียวอะ
Di kuku.
น้องบอกพรุ่งนี้เพราะมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วนะน้องไม่อยากให้อันนี้ไปหานะ
อืมเพราะมันอยู่ข้างในลึกไงน้องบอก
จริงๆ จริงๆเรามาทุกรอบเราก็ถามน้องทุกรอบว่าขอเข้าไปดูหรือเปล่า
เฮ้ยน้องจะให้เราเข้าไปหาแม่แล้วนะ
เหมือนน้องจะให้เราเข้าไปหานะ น้องดีใจไว้แหละว่าแม่น้องน่าจะดีใจด้วยนะที่เอา
อืมแต่ช่วยหนูหมูอะ
ของมาให้นะแต่ว่าขาดไปอันหนึ่งนะเราฉีกมาก่อไฟ
ก็ไฟไม่ติดเลยครับ
อะ
ไปถ่ายพ่อ
น้องมือว่าน้องกินข้าวเสร็จแล้วนะน้องเขาเหมือนแม่เขาทำข้าวให้กินนะ
เสร็จแล้ว
Yo, eh,
เออก็
มีชูเปอร์อะ
ชุบะ
ชุบไปไหม
เอาป่ะได้อยู่เฮ้ยเอาเรื่องผมลืมผมเอาข้าวสารมาให้น้องด้วยลืมมาทุกคน นี่
เดี๋ยวไปเชีย
ไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่ออะน้องผมมีอะลืมเกือบลืมข้าวสารขาดเจ้
เออ
อะ
ไป
ทางกีอะท่านท่านไปแพ้จะขายพวกคุณนะก็ชูไปดามมือเบอร์เนาะ
มีได้ให้ชอบไหมก็อะไรอย่างเงี้ย
โอ้น้องดีใจมากเลยนะ
อืม
ก็ไปนี่ละ
ก็ ผมจะได้เอาข้าวสารมาให้น้องเลยนะ
น้องเข้าไปนู่นแล้วนะครับใจเยอะว่า โอ้น้องดีใจ โอ้โหแบก
เรา
อืมใช้ไม่ไหวเลย
ได้ของกลับบ้านนะพี่
ไปทุกคน
ไป
ก็ภารกิจวันนี้ของเราก็สำเร็จแล้วนะก็
เดี๋ยว
ใช่
ของมาให้พี่พี่ FC อะส่งมาให้พี่ชายน้องมอนนะครับผม
ใช่ครับทุกคน
ครับผม
วันนี้ภารกิจของเรา
พี่ชายน้องมอนเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะ
ทั้งสามก็จบลงด้วยดีนะครับทุกคน
ผมเองเนี่ยก็ดีใจแทนน้องด้วยนะที่ได้ของมานะก็มีเจอปัญหาหลายอย่างเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะ
ก็ขอขอบคุณพี่ FC มาก ๆ เลยนะครับผมที่อาส่งของมาให้น้องนะ ก็น้องก็เมื่อกี้ทำท่าทางดีใจใหญ่เลย แล้วก็น้องเองก็อ่าถามน้องแล้วน้องเองก็กินข้าวแล้วนะ เหมือนว่าน้องเนี่ยจะได้ไปจับอ่าพวกปลาและหอยนะ แล้วเหมือนแม่เขาเนี่ยจะทำกับข้าวให้กินนะ แล้วก็ข่าวดีก็คือเบสเหมือนน้องเนี่ยจะอยากให้เรานะอ่า จะเหมือนจะให้เราเข้าไปเจอแม่นะ
ใช่น้องเนี่ยอยากให้เราเข้าไปหาแม่ด้วยนะ
แต่ไม่ใช่ ใช่แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
มันมืดแล้วไงไม่งั้นเนี่ย
มันมืดแล้วด้วยมั้ง
เบสแล้ว
เดี๋ยวเออไปละ
ครับมีปัญหานิดหน่อย
ก็เป็นปัญหา
แบบนี้แหละ ปัญหาต้องเจอบ่อยนะก็พื้นที่เต็มนะครับผม
อืม เราเจอกันทุกคนนะพื้นที่เต็มแล้วโอ้
เนี่ย
ได้เลย
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะ อ่าแล้วตอนนี้ก็เริ่มมืดละเอ้ยมังโจ
เราเราก็เรียกอะไรเราก็น่าเราก็
มังโจ ไม่รู้ว่าเขาอาศัยอยู่ข้างบนนู้นป่ะนะไม่มั่นใจนะ
อืมแต่ว่า
มันคนมันคนละทางกับอ่าพี่ชายน้องมองเนี่ย
เดี๋ยว พี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปหาแม่แล้วนะพี่ตั๊กโอ้โหตื่นเต้นมากเลยอยากเจอพี่อยากเจอแม่น้องมอสมากเลยนะไม่รู้ว่าแม่น้องมอสเนี่ยอยู่กินยังไงเป็นยังไงนะหน้าตายังไงนะครับผม
ใช่ใช่ อืม ใช่ น้องดีใจมากนะตอนที่เอาไปของมาให้นะ
ใช่ครับ
ดีเชียว
นี่
ได้ไหม
ยัง
ไปอะไรไปประมาณว่าใครด้วยล่ะ
ไปทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งสามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพื่อนเบสด้วยนะครับเบสพาลุยภาษาไทยนะครับผม
ใช่ครับผม ครับ ครับผม
ที่ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามก็ฝากเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านละเพราะว่า
อ่ะ
ตอนนี้นะครับมืดแล้วนะประมาณ
ใช่
หกโมงเย็นได้นะครับพี่
โอเคทุกคน ขอตัวลาก่อนนะผม